บ้าง
ก็เต็มเต็มครับทิ่มซ้ายเต็มเต็มครับ
ต่อยซ้ายเข้าไป
ครับผม
นะฮะ
เป็นไง
เออ
ให้นิยามตุยลินทัตคุณอยากให้นิยามว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ บอกไม่ถูกครับเพราะว่าเผลอไม่ได้ครับ
ยินดีกับชัยชนะของซ้ายไฟลามทุ่ง สาม เอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห เขาบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข สี่สิบสอง ใช่ไหมฮะ
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสอง เป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะฮะ วันนี้ต้องแสดงความยินดีด้วย พูดถึงเกมการชกในไฟต์นี้สักนิดหนึ่งการเตรียมพร้อม
ครับ
สาม เอ เป็นไงบ้าง
ก็ ก็เตรียมพร้อมมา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 เพื่อเพื่อคู่ชกเอ่อไฟล์นี้โดยเฉพาะครับเพราะว่ากลับได้กลับมาต่อยมวยไทย
อือหือ
ครับที่ ผ่านมาต่อย kickboxing อันนี้กลับมามวยไทยก็ เน้นซ้อมกำลังเดียวครับ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ กี่เดือน
ประมาณไม่ถึงเดือนครับประมาณเดือนเดือนหนึ่งได้เดือนหนึ่ง
ร่วมเดือนหนึ่งได้
เอ่อซ้อมแบบจริงจังเลยซ้อมเต็มที่เลยหนึ่งเดือนครับ
อือหือ พอไหมฮะ
พอครับก็ที่ผ่านมาแล้วก็ทำร่างกายมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
ก็ซ้อมต่อเนื่องแล้วมันไม่เร่งช่วงท้าย
ใช่ครับ
กับคู่ต่อสู้คนนี้เป็นไงบ้าง
เป็นนักมวยที่ชกยากนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเขาจะออกลูกไหน
อือหือ
เพราะว่า ก็คือถ้าเป็นภาษามวยบ้านเราก็คือมันแบบยังไงไม่มีตำราอยากเขาอยากออกอะไรเขาก็ออกนะครับ
เออ
ครับ
เจอกับมวยไร้ตำรานี่เราบางทีเราก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะจะบอกให้
ครับ ระแวงเลยครับว่าว่าจะเราจะกล้า เราจะจะทำก็ไม่กล้าทำครับ
ยกแรกนี่ชกได้ตามที่เราต้องการไหม
ใช่ครับยกแรกผมวางแผนไว้ว่าจะค่อยๆขยับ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 เข้าไป
อ่า
ค่อยๆออกอาวุธนวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
ซ้ายหวดเข้าไป นะฮะ แต่ว่ายกสองเนี่ย ดันดันมาพลาดไปโดนสองหรือหมัดเหวี่ยงเข้าไป
มันเป็นลูกเหวี่ยง
ลูกเหวี่ยง
ผมก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรครับรู้แต่ว่าผมลงไปนั่งแล้ว
ลูกลูกเหวี่ยง
มึนไหมตอนนั้น
มึนอยู่ครับ
มึนอยู่ตอนนั้นในใจคิดว่าเฮ้ยยังไงต้องลุกขึ้นมาให้ได้เปล่า
มึนครับ ก็พอโดนลงไปผมก็ลุกเลยครับ ผมก็ลุกผมก็รู้สึกตัวเลยครับ
นะแต่ก็ยังมึนอยู่นะ
ครับ
นะเกมตอนนั้นเปลี่ยนไปเลยหรือว่ายังไงต้องต้องเปลี่ยนแผนใหม่ไหม
ก็ต้องเปลี่ยนต้องเดินทำแล้วครับต้องเดินทำแล้วเพราะว่าตกไปรองแล้ว
อือหือตกไปลองนะครับ จนกระทั่งมาถึงยกสาม
ครับ
ยกสามนี่เป็นยกที่ว่าสามเอนี่เร่งเร่งเร่งหนักเลยล่ะว่างั้น
ใช่ครับ
ซ้ายนี่ออกปัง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 
ก็คือมีอะไรก็คือทางทางเอ่อพี่เลี้ยงบอกว่ายกนี้อย่าห่วงต่อยหมัดให้ให้ห่วงออกแข้งด้วย
อือหือ
ให้เขาให้เขาพะวงก่อนครับ
ครับผม
ครับ
เห็นบอกมีอยู่จังหวะหนึ่งเตะเข้าไปที่ก้านคอ ยังคู่ต่อสู้ยังเฉยอยู่
ครับ
ยังไม่ลงง่ายๆ
ใช่ครับ
จังหวะนั้นเต็มแข้งยัง
ไปน่าจะ เจอติดติดปลายนวมเขาอยู่ครับ
อือหือ แต่ว่าในช็อตที่ได้นับ ช็อตนั้นเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นไงบ้าง
ก็เต็มเต็มครับทิ่มซ้ายเต็มเต็มครับ
ต่อยซ้ายเข้าไป
ครับผม
นะฮะหมัดนั้นคิดว่าจะจะลุกขึ้นมาอีกไหม
ผมคิดว่าน่าไม่น่าจะลงนะไม่ไม่ไม่น่าจะจะลุกนะครับเพราะว่าสุดสุดหมัดผมเลยครับต่อยสุดหมัดเลยครับ
เออ แต่ยังลุกขึ้นมาถามอีก
ครับ
โอ้โหแสดงว่าเขาก็ซ้อมมาดีมากเหมือนกัน
แข็งแรงครับ
นะฮะก็คนละนับนะว่างั้นเถอะแต่ชกกันครบยกแล้วตอนนั้นคิดยังไงมั่นใจว่าชนะละ
ครับผม ชนะครับเพราะว่าผมผมคิดว่าถ้าผมไม่โดนนับหรือว่าอะไรผมแต้มผมนำนำอยู่แล้วครับ
อืมนะไฟล์นี้ก็ถือว่าเอ่อคว้าชัยชนะได้อย่างก็ก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกันแหละว่างั้นนะฮะ
โอเคครับเอ่อจะถามนิดหนึ่งครับย้อนกลับไปถามเรื่องน้ำหนักนะครับ ช่วยเล่าให้เราฟังครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ ก็ยอมรับว่าผมมามามาเร่งทำที่นี่ครับมาช่วงที่มาเก็บตัวที่เนี่ยผมมาเพราะว่าผมไม่ได้ทำมาเนิ่นๆที่ที่ค่ายผมมาเร่งทำที่นี่
อือหือ
เลยทำให้ เอ่อ น้ำหนักมันลงยาก
อืม
เอ่อเป็นเพราะว่าเรานานๆต่อยทีป่ะครับอันนี้มีส่วนไหม
มันก็ไม่มีส่วนครับแต่เพียงแต่ว่าผม เป็นความผิดพลาดของผมเองที่ผม เขาเรียกอะไรประมาทครับประมาทในเรื่องการทำน้ำหนักคิดว่าตัวเองไงก็ทำทำได้ทำลง
อืม
อืม เออคุณเคยต่อยกับพม่ามาก่อนไหมครับ
ไม่เคยนี่ไฟล์แรกครับ
มือครั้งแรกเลย
ครับ
เป็นไง
เออ
ให้นิยามตุยลินทัตคุณอยากจะให้นิยามว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ บอกไม่ถูกครับเพราะว่าเผลอไม่ได้ครับ
อืม
เออมีคนพูดถึงเรื่องของน้ำเรื่องของอายุของ สามเอ มากเลยในโลกโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ยว่า สี่สิบสอง ปีนี่บางทีบอกว่าน่าจะเลิกไปได้แล้วนู่นนี่นั่นคุณอยากจะบอกอะไรกับ พวกนี้บ้าง
ก็อยากจะบอกกับทุกคนที่ก็ใช่ครับสำหรับพวกพวกคนที่ว่าผมอายุมากมันก็อายุมากจริงๆครับในในกีฬาของนี้ครับ
ฮะ
แต่ สำหรับตัวผมผมรู้ตัวเองว่าผมร่างกายผมยังไหว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็มีลูกเมียครอบครัวผมที่ต้องดูแล ผมก็อยากให้เอ่อทุกคนช่วย support ช่วยช่วยเชียร์ผมครับ มา ถึงเขาจะว่าแก่แล้วไปเออเลิกมวยไปอะไรเงี้ยผมก็ ผมก็ต้องขอบคุณครับที่เขาให้คำแนะนำ ผมก็ เอาเก็บมาคิดครับแต่ว่าสำหรับตัวผม ร่างกายผมผมรู้ตัวเองว่าผมยังไหวครับ
อืมคอมคอมเมนต์จำนวนมากเลย บอกว่าพี่เอสี่สิบสองแต่วันนี้เปิดเกมอย่างกับ ตอนวัยรุ่นเลย ถ้าถามจริงๆเนี่ยพี่เอวางเป้าไหมว่าจะต่อยถึงอายุประมาณเท่าไหร่ได้
ก็ต้องดูร่างกายของตัวเองไปเรื่อยๆครับ
แต่สี่สามนี้มีให้เห็นแน่นอน
มีแน่นอนครับ
เพราะตอนนี้ก็ใกล้วันเกิดแล้ว
ครับเดือนหน้าก็เข้าเข้าสิบสองเต็ม
ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะล่วงหน้าเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เออครับผมนะครับท้ายนี้สามเอคงจะต้อง พูดถึงเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องไปปรับปรุงไปแก้ไข เพื่อที่จะต่อยอดไปถึงไฟหน้าคุณต้องแก้อะไรบ้างอีก
ก็ต้องคงเป็นเป็นการแก้การการป้องกันตัวกับการการ ให้เขาเรียกไง ก็ให้ออกอาวุธให้เยอะกว่านี้นิดนึงครับ
อือหือ การป้องกันตัวอย่างหนึ่งต้องดีกว่านี้
กันตัว ใช่ครับ
และที่สำคัญก็คือเรื่องของการทำน้ำหนัก <laughs> ต้องไม่ประมาท
เรื่องนี้สำคัญที่สุดครับ <laughs> ไม่มีไฟต์ต่อไปไม่มีแน่นอนครับ
อืม
โอ้ยให้แฟนๆลุ้นใจหายใจคว่ำไม่ได้นะ
ครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นประสบการณ์เป็นเป็น
เออ
เดี๋ยวไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ที่
ตั้งแต่ต่อยมวย
ใช่ครับ
อืมนะครับไฟนิ่งจริงทำทำน้ำหนักเนี่ยกี่กิโล
ทำหกโลได้หกโลกว่าหกโล
ทั้งไฟเลยนะรวมกันเลยนะหกหกกิโล
หกเกือบเจ็ดโลครับได้นะ
ก็ถือว่าไม่ไม่ได้มากมายอะไรมากมาย
ใช่ครับ แต่ว่าเรามาค่าน้ำด้วยไงครับ
อืม อ่าฮะได้นะครับ
พูดถึงพูดถึงในรุ่น Strawweight เอาจริงแล้วนะไฟนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณยังอยู่ในแถวหน้าหัวแถวอะของรุ่น Strawweight เอออยากเจอใครเป็นพิเศษไหมครับ
เอาจริงๆเลยผมก็อยากเจอกับเอ่อน้องอาลีฟนะผมอยากจะลองชกกับน้องอาลีฟดูครับ
หึ เพราะอะไรครับ
ก็ก็อยาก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 ชกครับ <laughs> อยากชกเพราะว่าน้องเขาเก่งครับน้องเขา
อืม
อ่าฮะ
สดครับ
อืม
ก็อยาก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 ลองชกดูครับ
นะว่าสักตั้งว่า
หวังว่าจะได้เจอไวๆนะครับ
นะอ้าวท้ายนี้คงจะต้องฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับเราหน่อยแล้วล่ะที่ตามลุ้นตามเชียร์ สามเอ อยู่เชิญนะฮะ
ก็อยากจะฝากเอ่อแฟนมวยทุกคนนะครับเอ่อช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วถึงผมจะอายุเยอะแต่ผมก็จะทำจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าอายุของผมเป็นเพียงตัวเลขที่ยังสามารถชกมวยในรายการวันได้ครับ
ครับผมขอโชคดีครับสามเอ
ครับผมพี่เอครับโอเค เดี๋ยวผมขออีกนิดนึง
ครับเดี๋ยวขออีกคำถามเดียวพี่เอมองว่าการเจอกับอาลีฟเนี่ยในเป้าหมายพี่เอเนี่ยยังหวังถึงการกลับไปครองแชมป์โลกในรุ่นนี้ไหมครับ
เอ๊ะ
ครับผมถ้าผมชนะอาลีฟได้ผมก็มีความความคิด
มีสิทธิ์ได้ขึ้นไปชิง
มีสิทธิ์ที่จะไปชกในกติกามวยไทย
ครับประจันฉายนะตอนนี้
ใช่ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากพี่เอ